ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຂໍກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງສຸຂຸສຸຄົນ ສຸໝ່ອງສຸບ່ອນ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານເນາະ ທີ່ເຄົາລົບ ແລະ ຮັກແພງທຸກທົ່ວໂລກ. ວັນນີ້ຍິນດີຮັບຊົມຊ່ອງຂອງແມ່ຕ້າພີ່ນ້ອງ. ປາດ ຫາຍໃຈຈົນບໍ່ຢາກໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຫວັດ ຈະຫາຍໃຈທາງປາກ <coughs> ນ້ຳອອກແຮງເກີນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍາມມື້ເຊົ້າກໍໄດ້ລົງສວນແຕ່ເຊົ້າ ເລີຍເປັນຫວັດເປັນໄອ ຊິວ່າໄດ້ຊະ. ຫາກກໍບໍ່ໄດ້ເປັນແຕ່ແມ່ຕ້າດອກພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍໆຄົນກໍເປັນຄືກັນ. ນ້ອງຄິດນີ້ ທະວີດ ວາສະໜາ ວາສະໜານະກໍເລີ່ມນະ. ໂອ້ຍ ເປັນຫວັດປີດປາດປີດປາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝູ່ເລີຍເຄົາດາວປີໃໝ່ເຮົາເລີຍເປັນຫວັດເປັນໄອ <coughs> ບໍ່ໄດ້ເຄົາດາວເຄົາດິວຫຍັງດອກ ບໍ່ໄດ້ກິນປີໃໝ່ປີເມີດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເດີ ມາເດີ ມາເຂົ້າຄົວກິນເຂົ້າແລງນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ກິນເຂົ້າແລງຕົ້ມໄຂ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົ້ມໄຂ່ກັບປີ້ງເນື້ອໝູໜ້ອຍໜຶ່ງ. ມາເດີ ມາເດີ ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນເດີ ເບິດສຸຂຸສຸຄົນ. ເປັນຫວັດເປັນໄອພີ່ນ້ອງ ສຽງກໍຄືເຫັນແລ້ວແຫຼະ ສຽງກໍແຫບ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກເບິ່ງຝາກຊົມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກິນເລີຍພີ່ນ້ອງ ມາເດີ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ກິນເຂົ້າແລງນຳກັນເດີ.
ນ້ຳມັນບີບແກັດໃສ່ມັນໄງຈັກບາດ.
ຮະ?
ນ້ຳມັນບີບໃສ່ຈັກບາດ. ຜ່ານມາ ນັ້ນນະ.
ມີຄວາມຮູ້ບາດ.
ຈະກິນບໍ່ແມ່?
ຜູ້ສາວບໍ່ໃຫ້ຕົ້ມໃຫ້.
ກໍໄປເຜົາ ເຜົາຫົວແລ້ວ.
ກິນລູກຊີ້ນ.
พอที่ไม่ได้ส่ง งัวเผามาให้เบิ่ง
จะกินปีใหม่
เฮ็ดสมไว้ในเด้อว่าเอามาฝากเนี่ย
เอาลูกหลานไปกินจมูกมาจ้ะ หรือว่าลูกเรามาเหรอ
สิกินกับหมูแล้ว
เอา ปีใหม่บ้านเฮาคือเงียบแท้ว่าซั่นบ้านหมู่ละตึมตำตึมตำอยู่พุ่น บ้านก็จะมีเงินอยู่
บ่เขาจะมีแนวเปิด เฮาบ่มีแนวเปิดเนาะ ไป คือคืนเห็นได้ เอามาขึ้นหลังคาร้องเพลงเองเนาะ
โซ่ไม่โซ่
กินข้าวเด้อร้อย
คือบ่มาข้างมาหน้าเฮือนอยู่ทางนั้น หมอกลงชูเปียกเบิด
โอ้ย ไป กินข้าวเด้อ อีพ่อเป็นหยังกันน่ะ ฮะ เป็นหยังกะไห้ มาสิป้อนข้าวนี่มานั่งลง
บอกมาเป็นหยัง
เออ ฮะ ตู้ใส่เครื่องหนีบ
ตู้ ใส่เครื่องหนีบ
บ่ โอ้ ตู้หนีบมือ
ถามไปยังไปยังกับเพื่อน
บ่ โอ้ยตู้พังแต่ชื่อว่าตู้ ฮะ แบบแหลม
เอ้ยทางมือ น้ำน้ำสวนทางมือ
ระวังเด้อ มันหนีบข้อขาดเด้อจู่นะเด้อ
แล้วมันหยิบแบบค่อย
เศร้าเหรอไหน
มันมือ เช้าเหรอเช้าเหรอ เช้าเช้า มาเลยมา เออ มันคือปลาลูกนะมันคือปอกอ่ะ
เริ่มเป็นหวัดแล้ว
เขาน้องคุณน้องแล้ว
ต้องรู้
บ่ได้มัน
แต่ผู้ดมวิกิตข่อยว่ารู้สึก
เราได้แต่รสชาติคือบ่มี
แซ่บบ่
จานจานแล้วจานแล้ว
จับ อืม ที่แกแพะเลยใส่ แกแพะมันจะเนาะเรื่อง
ตัวใดแก่แพ้ ตัวใดแก่แพ้
นั่นแหละ
แก่แพ้
เอาไว้จับไว้จับ จับจับ
ไข่จังเลย
แต่จะห้ามไปกินเลย อะไรดีบ่
ดีดีพอแล้วหมิ่น
เอ๊ะ
หมิ่น
มัน
มือเป็นพ่อ
น่ะ
แพ้
เอาสามอันแล้ว สามอัน
แม่มาพรมด้วยจ้ะ
จานสามอันมาใส่ซอง
เออ
มาเอาหน่อย
หมอใหญ่
ช่วงนี้มายามเนาะโอ้
น้ำหมอกมันลงแห้งนะ มันเป็นหวัด
ผมแล้ว
นะ
นี่แหละ เจ๊แต่เฮียได้สอบอะไร มันจันทร์ ได้สอบอะไร
ประจานละ สอบอีหยัง
ปกติข่อยหาขนาดช่วงว่าหาหน้าหมอกลง บ่เป็นแซ่ๆ แล้วบ่เป็นเลย
เจ้าก็คือเป็นครับ
มาแบบงวดนี้ก็เป็น โอ้ย
เจ้าพาน้ำหมอกหมวกก็บ่ใส่
หมวกมาแห้งก่อน อ่ะ
เดี๋ยวไปเสือเสือเปลือกไปเลยป้าเขาจะย่อเรื่อง
อ้าว
ใส่อย่างเดียว ลาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดีสุขสุขคน